ผืนละ300 บาทตัวผ้ากว้างมากๆเลยนะคะ2เมตร20เซนติเมตรนะคะ บอกแล้วนะคะว่ารอบนี้อาทิตย์นี้นะคะ มีงานอินโดเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ใครสาวกผ้าอินโดนะคะ งานผ้าพันปาเต๊ะสวยๆนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่กดติดตามนะ มันจะไม่ไปขึ้นที่หน้าจอเรานะคะต้องกดติดตามนะคะ กดหัวใจกดถูกใจนะคะ คอมเมนต์ ก็มันจะไปขึ้นที่เราตลอดเลยนะคะ อาทิตย์นี้งานสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าเริ่มสีแรกนะคะ ลายแรกนะคะ ลายนี้นะคะ เป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วสวยมากๆเลยนะคะ เขียวมิ้นท์นะคะ เดี๋ยวไปให้ดูเขียวมิ้นท์สวยมากๆ แล้วตัวนี้เป็นเชิงผ้า สวยค่ะ เป็นสีแบบถ้าใครชอบสีหวานๆนะ แนะนำเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วดอกเป็นสีส้ม เราสามารถแมทกับเสื้อส้มก็ได้เดี๋ยวเป็น เสื้อสีส้มสีโอรสก็ได้นะผ้าตัวนี้อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูสีต่อไปกันเลยนะคะสีต่อไปนะคะเป็นสีโอรสนะคะ ผืนละ300 บาทตัวผ้ากว้างมากๆเลยนะคะ กว้างถึง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ เป็นงานอินโดแท้นะคะ ยี่ห้อนี้นะ ถ้าใครเคยใช้ผ้าอินโดจะรู้เลยนะคะ งาน ยี่ห้อเซนโตโซนะคะเซนโตโซนะ Made in Indonesia นะผ้าตัวนี้เป็นผ้าพันอินโดกว้าง2เมตร20เซนติเมตรผ้าจะนิ่มมากนะคะ แล้วก็ใส่สบายมาก นิ่มมากใส่สบายมากนะคะ นี่สีโอรสนะคะ สีที่2ต่อไปนะคะ สีฟ้าโอ้สีฟ้าใครหาอยู่ นานๆจะมาทีนะสีฟ้าแบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ สีฟ้านะ อ่ะได้มา3สีเหรอ โอเคเอาจบที่3สี